สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัย มันเป็นวิบากกรรมของพรรคก้าวไกลจริง ๆ นะครับ อย่างนี้แหละครับ จะโด่งจะดัง จะประสบความสำเร็จก็ต้องเจอปัญหาอุปสรรคอย่างนี้นะครับ แล้วมันโชคดีที่ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มนะครับ มันเพิ่งเริ่มเองเป็นปีแรกของการหลังจากการเลือกตั้งแล้ว ก็ยังมีเวลาหายใจอีก 3 ปีกว่าๆนะครับ ช่วงนี้พรรคก้าวไกลก็ได้ปรับกระบวนท่า ปรับกระบวนการเพื่อที่จะแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป ถ้าเกิดว่าอยู่ครบ 4 ปีก็ว่ากันไป ถ้าอยู่ไม่ครบ ก็ไม่เป็นไรครับ 2 ปีก็ได้ ก็เตรียมความพร้อมไว้ เพราะว่าความงัวยังไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรกครับ หลังจากที่จัดการสสคุกคามทางเพศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองคน คนหนึ่งก็ไม่ยอมครับออกมาแฉออกมาคุยเรื่องการทุจริต เรื่องบ่อขยะนะ ก็ไม่เป็นไรก็ต้องมาดูกัน และพรรคก้าวไกลต้องนำเรื่องนี้ออกมาตีแผ่นะครับ ว่าผู้ช่วยสสโดยเฉพาะที่สสแจ้เขาบอกว่าคือผู้ช่วยของสสเบญจาเป็นคนไปจัดแจงเรื่องนี้ ต้องงัดออกมาเลย ถ้าเกิดว่าไม่เป็นความจริงก็แจ้งตำรวจจับสสแจ้เลย ไม่ใช่อยู่นิ่งเดียวดายไม่ใช่นิ่งดูดายแล้วก็ด่ากันไปด่ากันมา อันนั้นมันไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นละครครับ ต้องแจ้งความจับมันเลย ผมจะบอกให้ ทั้งสสเบญจาก็แจ้งความจับมันเลยและผู้ช่วยสสคนนั้นก็แจ้งความจับมันเลยครับ ส่วนปูอัดก็โอเคก็ออกมาอีกบทบาทหนึ่ง ก็มาร้องห่มร้องไห้ ผมผิดคนเดียวพรรคไม่ผิด มาชื่นชมพรรคอันนี้มันงัดกับสสแจ้เลยนะครับผม แต่ปรากฏว่า ไอ้ผู้ช่วยสสอาวุโสน่ะ คือมันไม่ได้ผู้ช่วยสสอาวุโสหรอกมันแก่ <laughs> มันแก่มันก็ยอมให้สัมภาษณ์อยู่อีกนะ มันก็สร้างคอนเทนต์ไปตัดโลโก้แล้วก็ให้สัมภาษณ์อยู่อีก มันบอกมันพูดได้ไม่มาก มึงก็พูดมาเลย มึงเห็นยังไงมาเลย มึงก็บอกว่าผู้เสียหาย3 คนนั้นหลงรักไอ้ปูอัด และปูอัดไม่เคยล่วงละเมิดเลยผมอยากจะบอกให้ว่าพรรคก้าวไกลครับ หรือไม่ก็ ผู้หญิงผู้เสียหาย3คนนั้น ต้องเอาเรื่องไอ้นี่นะครับ ไอ้นี่ มันชื่ออะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วมันมีชื่อนามสกุลนะ สุสอเสืออะไรก็ไม่รู้บูรณศิลป์อะไรเนี่ยแหละ ไอ้เนี่ยมันก็ยังออกมาอีกออกมาพูดอีก อ่ะต้องเอาเรื่องมันถ้าไม่เป็นเรื่องจริงนะ จริงแจ้งความจับมันหมิ่นประมาทก็ได้ ผมจะบอกให้ นี่2เรื่อง ก็เหมือนจะจบไม่จบแต่ปรากฏว่ามีเรื่องออกมาอีกแล้วครับที่เชียงใหม่ครับ มีคน4คนนะครับ ไปร้องเรียนกกต.3คนอีกคนหนึ่งไปแจ้งความ4คนนี้ ไม่รู้มีตำแหน่งอะไรนะ มาช่วยหาเสียงหรือว่า น่าจะมาช่วยหาเสียงอ่ะ มันผู้ช่วยหาเสียงมันมีได้เยอะแยะมากมาย ใช่ไหม3คนที่ไปแจ้งกกต.คนหนึ่งนะมันไม่ได้ตังค์ครับ10,000 กว่าบาท คนที่สองมันได้ตังค์ไม่ครบคนที่สามมันได้ตังค์ไม่ครบ แล้วก็ไปปลอมลายเซ็นมัน คนที่สี่ก็ได้ตังค์ไม่ครบแล้วก็ไปปลอมลายเซ็นเขา แล้วก็ไปเบิกเงินที่พรรค10,000 กว่าบาทเอง ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไอ้คนแรก10,000 กว่าบาทก็ไม่ให้เขาเลย ก็อมไว้10,000 กว่าบาทคนที่สองให้เขาไปบ้าง 9,000 อะไรเงี้ยก็อมไว้หลักพันเองนะหลักพันหลักพันเองนะเบ็ดเสร็จแล้วก็10,000 20,000ก็30,000 กว่าบาทเองอะนะ ไปปลอมลายเซ็นเขาแล้วก็ไปเบิกเงินพรรคครับ3คนแรกแจ้งไปที่กกต.แล้ว อีกคนหนึ่งแจ้งตำรวจแล้วแล้วมันยังไงครับ ตอนนี้มันยังไง แล้วตอนนี้ก็เป็นสสแล้วด้วย อักษร พอสำเภาครับ ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง นะแล้วก็ ไอ้เชียงใหม่มันมีหลายเขต เอาเขต5ขึ้นไปดีกว่า <laughs> เขต5ขึ้นไป นะครับผมเอางี้ดีกว่า มันมีปริศนา ธรรมว่าพอสำเภา และเป็นสสเชียงใหม่ แต่ผมไปดู มีคนเดียวครับพอสำเภาเนี่ย แล้วเป็นสสพรรคก้าวไกลเลยครับ เพราะว่ามีน่าจะมีเพื่อไทยอยู่2คนอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ นะ แล้วมันอยู่เขต8ครับเขต8เชียงใหม่พอสำเภา อ่ะ ก็ไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ ตอนนี้สสพอสำเภาครับ ต้องออกมาชี้แจง แล้วก็พรรคก้าวไกลก็ต้องตรวจสอบจัดแจงเรื่องนี้ อันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหานะครับ ยังไม่เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องอยู่ที่กกต.กับเรื่องอยู่ที่ตำรวจนะครับ นะ แล้วก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าว่าเรื่องอยู่ที่กกต.แล้วก็ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเรื่องอยู่ที่ตำรวจ เพราะว่าผมยังไม่เห็นตัวหนังสือไง ไม่เห็นตัวหนังสือ ก็ลองเช็คดูนะก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะ ยังไงก็พรรคก้าวไกลก็ออกมาพูดถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงสสพสำเภาก็ออกมาพูดถ้ามันไม่ได้เรื่องจริงนะครับผม นะ ผมก็เลยว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เรื่องจริงมันเป็นการเฟกนิวก็ถือว่าพรรคก้าวไกลโดนกลุ่มที่ ต่อต้านเล่นงานแล้วนะครับเพราะงั้นก็ต้องระวังตัวให้มากๆเลยทีเดียว ยังไงก็ตามผมชื่นชมมาตรฐานของพรรคก้าวไกลซึ่งตอนนี้ก็มาตรฐานสูงสูงมากในเรื่องของการคุกคามทางเพศ นะ แต่มาตรฐานการเมืองยังไม่สูงพอ เพราะว่ายังมีพรรคการเมืองที่จะรับสสสองคนนี้ไปเข้าพรรค นั่นคือพรรคไทยศรีวิไลย์สสเต้มงคลกิจ เพราะจริงแล้วการถูกขับออกจากพรรคเนี่ย พรรคการเมืองทุกพรรคต้องไม่รับ ถ้าพรรคการเมืองทุกพรรคไม่รับ การตัดสินขับออกจากพรรคมันจึงเป็นเรื่องที่รุนแรงแต่นี่เป็นเกมการเมืองช่วงที่พรรคพลังประชารัฐขับผู้กองธรรมนัสกับพรรคพวก ออกจากพรรคเป็นการเมือง การที่ พรรคก้าวไกลขับสสอ๋องออกจากพรรคมันเป็นการเมือง มันก็เลยทำให้การเมืองมันก็ดูเหมือนกับการละครนะครับ จริงๆมันก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง คือคนที่จะเป็นนักการเมืองอ่ะมันต้องศักดิ์สิทธิ์คนที่เป็นสสมันต้องศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ความเร็วทรามต่ำช้า ที่ผ่านมาโอเค ก็ต้องมาปรับปรุงมาแก้ไขในเมื่อเป็นสสแล้วก็ต้องระมัดระวัง เรื่องนี้ นะครับผม อ่ะ ก็มาดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กับไอ้สสพอพานเนี่ยครับ เขต8เชียงใหม่ นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพายจุมพลนะครับ นี่ก็อยู่ในแวดวงของ พ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ นี่ครับ เป็นที่บรรจุกระดูก ของผู้ที่เสียชีวิตแล้วเขาก็มาไหว้กัน แล้วมาอยู่ตรงนี้ก็ดีก็มีเพื่อนฝูงนะครับอยู่เยอะแยะ ดึกๆก็คงจะคุยกันปรับทุกข์กัน อาจจะคุยกันเรื่องการเมืองก็ได้นะ มาซื้อหนังสือผมดีกว่า คาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมตั้งใจแต่งมากๆเลย รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ องค์เทพทั้งหมดอยู่ในนี้ วิธีการบูชาคาถา การบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีการขอขมาที่ถูกวิธีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เยอะหน้าเนื้อเน้นๆนะครับผมแต่รวบรวมเป็นหนังสือที่มีคุณภาพจริงๆผมตั้งใจจะขาย 10,000 เล่ม นะ ราคาเล่มละ290 บาทครับ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด นะครับผม ซื้อไปหลายเล่มก็ได้นะครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ไปฝาก เจ้านาย เพื่อนร่วมงานลูกน้องหรือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เคารพเพื่อนร่วมงานเพื่อนๆน้องๆที่รักได้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ นะแล้วก็บอกผมว่าจะมอบให้ใครเดี๋ยวผม จะเขียนชื่อคนนั้นแล้วก็ เซ็นลายเซ็นไปให้นะครับผม ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังผมจบแล้ว ดูโฆษณาท้ายคลิปนาทีเดียวครับจับเวลาแล้ว นะมีน้ำหอมสายมูเตลูชื่อว่ามนตามีกระถางแคนตัสสวยงามมากมีกล้วยตากบางกระทุ่มมีกล้วยกวนมะพร้าวกวน มะขามกวน มีบ๊วยสามรสมีมะเขือเทศอบแห้งนะครับผม แล้วก็มีพระพุทธชิราชรุ่น666ปีทวีโชค ซึ่งลุงจ่าจ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างในวัย91ปีท่านเป็นปูชนียบุคคลของพิษณุโลกครับ ไปเจอผมได้นะครับที่งานลอยกระทงที่สวนชมหน้าผมออกบูธนะครับเอาของพวกนี้ไปขายไปพูดคุยกัน ไปถ่ายรูปกันได้ นะครับผมวันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่ ชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ